สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องอุ๋ยอุ๋ย Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะไปทริปกันนะครับ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ที่ ภูผาม่านนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศข้างทางแล้วก็ไปดูว่าภูผาม่านจะสวยแค่ไหนนะครับ ไปชมกันเลย อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับ เดี๋ยวเราข้ามถนนก็รถเยอะมากนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงอุทยานภูผาม่านแล้วนะครับ ก็ ยังไม่ได้ลงจากรถนะครับ ก็สาวๆก็ไปติดต่อที่พักนะครับว่าเราจะกางเต็นท์ตรงไหน
มองจับแม่
เออมองครับเออโอ้ย
แมน
เออ
เขาก็เคยมีอยู่แต่ว่ามันเป็น
เออ
เก็บเขาเคยใส่อยู่ อยากไปอยากมากมันเกาห้องน่ะมันเวลามันห่อนน่ะมันบ่โห้งคักนะ
แม่นหยัง แม่นหยัง
เดี๋ยวมันเก็บภาพสมุดบอกกันบอก
เฮ็ดบอก นี่เขาเอิ้นว่าบอกนี่บอก
มาเลยจ้าตับกหุ่งเยอะๆจ้า
แม่ครัวของเรานะครับ
แม่นอยู่ดอก มึงซื้อเนื้อมาย่างกันนึกว่าจะซื้อเนื้อมาย่างวางเปะตอนยังไง
เอาไปมาร์กง่ายไปมาบ่เป็น
ครับตอนนี้เราก็ จะทำอาหารเย็นกันนะครับ ตอนนี้เวลา จะ4-5 โมง6 โมงแล้วนะครับ ก็ กำลังเตรียมวัตถุดิบกันนะครับ เดี๋ยว จะไปดูช่วงเย็นว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้น่าจะ เวียนศีรษะแล้วมั้งเนี่ย วิจ้ะ เต็นท์เราอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงเย็นกันอาหารของเรา
ขายสิแบบ
เอามา
เฮ้ยมีพระจันทร์แล้ว
อุ้ยต้องไปเขาต่ำคอหมูย่างยำคอหมูย่าง
ครับตอนนี้ก็เวลา ทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ ชิลๆนะครับ อยู่ที่ ภูผาม่านนะครับ กำลังทานข้าวนะครับ ประมาณนี้นะครับ
ให้ตอนไหน
บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ภูผาม่านนะครับ
ตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวมีพระจันทร์ด้วยนะครับ
นี่ให้ตอนไหนเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้ก็มีรถด้วยนะครับ
แต่คอยว่าแบบโง่
ก็พี่แอมแอมโอ้ยไป
จริงจังความเนี่ย
พี่อุ้ยผู้เดียวได้รู้เรื่อง
เดี๋ยวจะ พรุ่งนี้จะแนะนำสถานที่ต่างๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนนะครับ ทุกคนก็นอนหลับ หมดสนิทแล้วนะครับ ดูเต็นท์พวกเรา เต็นท์ หลับหมดนะครับ เป็นเต็นท์ของพวกเรานะครับ ทุกคนนอนหลับหมดแล้ว เราจะไปเข้าเต็นท์พวกเรานะครับ ตอนนี้เวลา ตอนนี้เวลา ตี 1นะครับเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมานะครับ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ เดี๋ยว ไปชมตอนเช้า ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ว่าที่คนมาเยอะไหมก็ค่อนข้างเยอะนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าขึ้นยังน่าจะขึ้นแล้วมั้ง เดี๋ยวเราจะไปดูด้านบนนะครับ ที่เสาธงนะครับ เดินไปดู คนก็เต็นท์ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับ อันนี้ลูกเขาลูกนี้นะครับ เจอแล้วนะครับ ย้อนแสง ไปขึ้นนะครับเดี๋ยว จะแผน เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ
เอาสิหอบออกมาเฮ็ดหยังขันบ่ทันได้ไปเดิน ว่าไปเขาไว้
พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
แจรถก่อน
ครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับ ก็ทริปนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับ ดู คนสวยเราหมดสภาพแล้วนะครับ วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ภูผาม่านนะครับ ก็ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Crack it.